สบายดีสบายดีพี่น้อง พบกับซองน้องอ่อนสองศูนย์อีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องหากันเลิกโรงเรียนมาเนาะ หากันเซงแหละหากันสอบแล้ว สอบแล้วมื้อนี้พี่น้อง สอบสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นนี่ก็เรียนปกติ สิบ่มีพักเพราะว่าอ่อนพักล่วงหน้าไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง แบบพักไปแล้วอาทิตย์หนึ่งแบบพักพร้อมกับรุ่นเอื้อรุ่นอ้ายเนาะแล้วบัดนี้เฮาหลังจากเฮาสอบแล้วเฮาก็สิได้ เรียนปกติเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้หลังจากมาโรงเรียน เขาครัวก็แม่ยายน้อยแม่ยายน้อยจะเพิ่นซื้อเพียงมาเฮ็ดกินแล้วหลังจากเลิกมาโรงเรียนนี่ก็หาก็อาบน้ำอาบน้ำสระผมแล้วแล้วมาโรงเรียนมันอากาศนี่ก็สิไปเขาครัว ว่าแม่น้อยเพิ่นเฮ็ดหยังกิน ไปกันเลยพี่น้อง พี่น้อง
โอ้ยเย็นเลย
เซฟ นี่น้อยเฮ็ดให้กินมื้อนี้น่ะ
ยำวุ้นเส้นพี่น้อง เอ้ยยำ
เพิ่น
ยำผ่าขี้ริ้วมันเด้
ผ้าขี้ริ้ว เพิ่นเฮ็ดยำผ้าขี้ริ้วกับอันปิ้งเขียดเนาะพี่น้อง
ปิ่งเขียดตำหมักทั่ว
ของกิน
โอ้ย
แรงมื้อนี้
อันนี้เบอร์ธรรมดาได้นี่นะ พอได้หัว
เท่าใดเกาะ
อันนี้นะ โลหนึ่งสี่สิบนี่นะ
สี่สิบเป็นเงินไทยเท่าใดวะ
ซ้ำนี่ได้สี่สิบ
เป็นเงินไทยเท่าใด
ร้อยกว่าบาท
ประมาณร้อยห้าสิบบาทฮอดบ่ฮอดเนาะ
บ่ฮอด ร้อยหนึ่งสามสามร้อยประมาณร้อยยี่นี่แหละ
ร้อย ร้อยยี่สิบ
เย็น
พี่น้อง นี่หน่อยเชฟด้วยวะ ทอด
เตรียมซอยย่ำ
โอ้ยโยโย่ อ้ายเรียนเนี่ย
อันเด้ทางมาเกลือเผ็ดมาเกลือเถอะนะวะ
มันอะไรตอนบางๆบ่ มาให้เบิ่งก่อน
อืม อืม ประมาณนั้นแหละ
ยำผ้าขี่ลิ้วพี่น้องมื้อนี้นะ กับปิ้งเขียด
กินปิ้งเขียดตำบักทั่วมื้อนี้เขียดหลายมื้อแล้วมียายน้อยไปหามาน่ะ หามาแต่หลายมื้อเพิ่นได้กินมันอยู่
นี่ก็เซ็งแล้วนะพี่น้อง เซ็งมีอยู่สี่มื้อตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะ มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้ว
มื้ออื่นผักไปอยู่บ่เฮีย
มื้ออื่นพังเบิ่งอาจารย์แจ้งว่าเพิ่นบ่ได้พักเด้เพราะว่าพักไปแล้วอาทิตย์หนึ่งพักก่อนแบบพักรุ่นเอื้อยเซ็งแล้วพักพร้อมกันเลยแต่ว่าช่วงเราได้เซ็งหลังเนาะ
อันนี้ยังสิลวกอยู่เด้ออืม ว่าเราเฮ็ดได้เนี่ยยังต้องลวก
สิยำเบิดบ่เนี่ย
หน่วยเดียวก็พอลูก อาหารบ่โลดคันเฮ็ดอ่ะ เฮ็ดโลดสองหน่วยก็พอ
บ่ผ้าขี้ริ้วนี่จะสิยำเบิดบ่
เดี๋ยวก็ย่ำเบิดแหละ
หลายนะ
บ่หลายล่ะพี่น้องเอิ้นเอื้อยเอิ้นพี่น้องมากินน้ำนี่
เพื่อนไกลกันเอิ้นมากินนำกันพี่น้องเอ้ย
คือปลาเหลืองซะดีมปลาเลิศเด้ เวลาก็กินน้ำตาล
เพื่อนข้างๆกันเนาะ
เมื่อวานนี่เป็น เอฟ ซี ถามบ่มีคลิปเป็นได ถ้าแต่อยู่ยากอยู่
มันหยุ่งมันอันนี้พี่น้องหลายอย่าง พี่น้อง ปิ้งเขียด พอเยโอเพิ่นจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถ้าเขาสุกเนาะอันนี้ยังขาดหัวขาวอยู่ สามไม้ปิ้งปิ้งใส่ไม้แบบนี้ไม้หีบแบบนี้มันจังแซ่บ ปิ้งแล้วก็ ตำบักถั่ว ไม่หน่อยก็เฮ็ดนี้ ได้เลย ปิ้งเขียด นี่หน่อยหอมหอมแดง หอนกำลังวะหอมเนาะหอมแดง
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
หอมหอมแดงให้
อืมนี่ก็ เล่น
ไปไลฟ์บ่วุ้นเส้นนะ
ผ้าขี้ริ้ว เตรียมไว้เนาะ มีปูอัดแล้วก็ ผ้าขี้ริ้ว นี่ก็สิเป็นมักเรนพี่น้อง ยามมันนี่ก็ หอมหัวแดง อุ้ยบ่แม่นหอมแดงหอมใหญ่พี่น้องหอมใหญ่
วันนี้ก็เอาเขียด วันแล้วแม่ลวกเลยแล้วก็เอาเขียดไว้เอาเขียดปีกไว้ปีกลง
รสดีรสดีพักได้บ่ใส่แบบ
เอาตัวแล้วไว้ดีๆแล้วตัว ขึ้นไว้ทางใส่ถุงไว้
ไปหลุดมือไว้ ปูอันซุปแล้วบ่แม่
เนี่ย
กำลังจะกิน ใส่วุ้นเส้นไว้ ใส่อันวุ้นเส้นพร้อมพี่น้อง นี่ ที่เป็นเตรียมแบบมะนาว หอมหัวใหญ่ มักเลนแล้วก็ผัก ผักเพกกับแม่
พักตังโอพักตัง
ผักตั้งโอตั้งไส้ อันนี้ก็หมูสับ ที่ลวกไว้แล้ว มานี่ก็สิเป็นนี่
บ่เผ็ดก็ว่าบ่เผ็ดดอกเนาะ มันเผ็ดบ่อ้าวโอ้แต่เผ็ดดอกเนี่ย
แม่เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มมัน น้ำยำ
อย่ามันเผ็ด
บ่เผ็ดต้องมั่งหลายๆนะ
อย่ามันเขากินบ่ได้
พี่น้อง นี่
อ่ะ
ลวกแล้ววันนี้หลังจากแช่ไว้ วิว อ้าวหนักเลยถือ ลวกเปื่อยอยู่อ่ะ
แล้วแบบพอมันหยำกอดๆ
เพราะมันยังกด
เสียงมันขาวๆ
ถ้าว่าหลอดอยากหน่อยได้เลย
บ่หน่อยดอก
มันผูละ
กะว่าเส้นมันเหนียวๆนี่จับเอ็นเขียนแม่มาเบิ่งดูค่ะ เส้นมันอะ เส้นมันออกออกใสๆแน่หน่อยนึงเด้
พี่น้องหลังจากลวกแล้วเขาก็อันนี้น้ำเย็นเนาะ มันจะเส้นบ่ติดกัน ลวกเสร็จร้อนแล้วพี่น้อง ตามด้วยผ้าขี้ริ้ว ปูอัดไว้ลงล้างเนาะเนี่ยมันสีนี่
ปูอัดลวกข้าวเดียวหน่อยนึง
อ้างปิ้งเขียดได้ป่ะเนี่ย
ตำถั่ว
มาขอพักก็ไม่ยายคัน นานพักเพิ่น สะจืดไปแลนออกกำลังกาย <laughs> ป้าสวนผักเพิ่น ล้างเครื่องอ่อนๆก็อยากปลูกเนี่ยแหละแต่ว่าดินมันปลูกบ่ได้เลยต้องซื้อดินมาถมใหม่พี่น้อง นี่ผักสลัด ปลอดสารพิษ เฮ็ดยำไปกินเด้อ เอาบ่หลายนะพี่น้องเอาพอไปกิน มีอะไรเตรียมไว้บ่เลย เตรียมไว้เบิดแล้ว สิเบิดแล้วยำสิเบิดก่อนละ
ไปล้างพักแล้ว
สิบ
นี่แต่เอิญเข้ามากินคนมาเป็น เอาผ่ากันเดี๋ยวแม่เฮ็ดแล้ว
เอาที่อยู่จำ
เดี๋ยวตัวตำให้หมูจะได้แม่ที่เฮ็ดยำนะ มันจะสิเห็นใส่ก่อน
พี่น้องมีหน่อยเพิ่นสิย่ำแล้วบัดนี้
เอาผ่าเด้อ ได้แล้ว อืม อ่า นี่น่ะหมูสับ หมูสับ
ใส่หมูสับนี่ก็น้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้มมัน
เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะพี่น้อง
อืม
<laughs> สม แย่แย่
อืม
เผ็ดบ่อยากเผ็ดพอได้พอปานใดนะพี่น้องแม่เลี้ยงกับอันแม่ดีมกินเผ็ดบ่ค่อยได้
เดี๋ยวคนกินเผ็ดบ่ล่ะ ตามด้วย อ่า
หอมหัวใหญ่
ใส่ไปเลยหมากหอมหัวใหญ่นี่กินจึงลื่นหลบดี ลงพร้อมกันบ่โดดเนาะ
ลงรุย
ไป หมักเลนหมักเลนใหญ่ เขือเทศ
บางเรียนนี่อ่อนมากกินนะ
มะเขือเทศลูกใหญ่ ย่ำกินเล่นๆ กินแต่แท้คือแต่หมักทั่วหมักแตงกินกับข้าวกินยำกับข้าวบ่ได้
มีอันปิ้งเขียนนำเดี๋ยวพี่น้องกับอันสิตำมักทั่วเนาะ
กะละมังหน่อยพอเนาะ คิดว่าย่ำหน่อยๆโมแมนตัวนี้พี่น้องเอ้ย ละลายหนึ่งใส่เครื่องเข้าไปแล้วก็ได้
โดย
อีหลามาแต่ไสลูก
ไม่ยังอิง บายดีก่อน
อีหลาไล่ อีหลาไล่งัวเขาคอกหรอบ่ลูก
เร็ว เพิ่นมาเอาถั่วเพิ่นไปเทเพจัง
เสียไปใส่ไปนี่เอาไปเล่นอีบ่จ้างนี่
น่านนี่แม่หายแท้ๆเออไปแล้ว <laughs> โอ้ยหัว
เอาแล้ว
ใส่พลักนะพี่น้อง อืมหาตัว คนคนคน
ขั้นโยนพูดมันกับบ่มีเนาะผักกะอันนั้นเนาะผักเกษตรนะ ไปผักเกษตรมันยำนะพูด ผักเกษตรนะ
อืม น้ำลายแตกแล้วเด้อวะนี่ อ้าวพี่น้องมันร้ายอ่ะ
ไปเอิญเช้าขิวมากินน้ำเด้อ เช้าขิวเอิญมาเบิด
ป้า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 กระดอกกระเดีย
เช้าจืนเช้าคันน่ะเอิญมากินได้เลยนี่ลูกหลายๆนี่
โผล่โผล่ ไม่ยังไม่เอียง
กินได้หลายคนยังแสบ
อืม
มันก็หลายหนึ่งไปเอิญมาโลด
ไม่ยจืดมันเป็นแลนออกกำลังกายพี่น้อง โดย
อีหลาอยากกินบ่ลูก
หยัง พี่น้อง
ไปเลยมาเด้อ
หน้าตาแล้วๆเนาะ นี่ก็สิเป็นยำ นี่ก็ปิ้งเขียด
ไปเลยลุงพ่อ
ตำบักทั่ว
ตำหมักทั่ว กินข้าวแรงนั่นกันพี่น้อง
ปลาเรื่องราคาเฮ็ดเวียกเบิ่งสิอ่ะ
บรรยากาศ อันนี้กับอันนี้
ราคาปลาเรื่องราคาเฮ็ดเวียกบ่แบ่งให้เราเอาเนาะ หรือว่าได้
แบ่งให้ให้ปลาเรื่องเอา
แบ่งเอาอ่ะ
ได้คือเขา
แบ่งให้เพิ่นเอาเนาะปลาเรื่องเพิ่นเพิ่นค่าเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดกินเพิ่นเนาะ
นั่งให้นี้นะลูก เออแล้วนางเสียบังคับผัว เด้อพี่น้องเด้อย่ำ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 แล้วก็ตั้มมาทั่วเขียดเขียดเราเขียด
อันนี้ก็ปลาเลือด
เขียดไม่แน่นอนไปหาลายมือละ เขียดปีกมันจะคือเฮ้ย
บรรยากาศยามแลง
จืดมาอยู่เหรอ
จิตไปแลนออกกำลังกาย
เออ
ครับ
บ่ได้มาเพิ่นค่ายากอยู่พี่น้องแบ่งให้เพิ่นเอา
เอาเอามาให้มาให้แม่กับอันนั้น
สวัสดี สวัสดีเพิ่นก็ค่าเฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่
พยาบาล
สบายดีพี่น้อง
เอาไปมาให้แม่ก่อนยังมากิน
มีแต่คนมีเวียกคนบ่มีเวียกสิกินก่อนได้อบ่
อืม มาเด้อ
แม่เลยลงมือก่อนหมูเลยนะ
สิก่อนเฮ็ดเฮ็ดจนเฮ็ดจนอันนี้
มาสิ
เฮ็ดจนวินเลย
โอ้โหลูกพ่อ
พ่อใหญ่พวง
อืม อย่างเข้ม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ตักใส่จังสีกินถนัด
อืมหาว่ามักตำมักทั่วกับปิ้งเขียดนะพี่บ่มีไปกินบ่เลย
กินตัวนี้ก่อน
<laughs> ก็เรียกว่าอันยำนะของกินเล่นบ่แม่นว่า
กินย่ำก่อนจะกินข้าวน้ำลัง
กินเหรียญก่อน สองหลัง ของแซ่บ
อืม เฮาก็เข้าใจเข้าใจมาตลอดว่าอันยำน่ะไว้กินน้ำลังนะ
กินฮะ ย่ำนานๆกินทีหนึ่งพี่น้อง
อืมพ่อใหญ่ปาน
มาติ้มขาวมาพอ
เอายำมา
อีหลาได้ขาวแล้ว
เออพ่อใหญ่ปานเพิ่นสิกินเนาะ
ปอดมันอยู่ปะ
มื้อนี้
อืม
อร่อย
สบายดีเอฟ
เขียดอ้ายหลา
ซี ก่อน
สบายดีนะ
กินเขียดบ่ลูก
จริงๆไม่อยู่ทุกคน
เบิ่งว่า เขียดเพียงพอปีกไม่ว่าไหมเนี่ยนะ ก็อ่อนปีกหัวขาดเบิดหัวไหมเนี่ย
อืม
อืมบรรยากาศยามแลงพี่น้องเนี่ยไปกะ
กินข้าวนอกบ้านอีกแล้วมันนี่
อันนี้ก็เฮือนพ่อใหญ่พวงเนี่ยเข้าไปกับเฮือนแม่ยาคัน
ไม่กินเหรอ
หืม ไหน
นี่ก็เฮือนอ่อน
เราจะกินข้าวนะ
ไปทั้งผู้นี่ก็เฮือนแม่ยายดีมเพื่อนไกลๆกันเนาะพี่น้อง
อ้าวจะกินกันเพียง
บรรยากาศกินข้าวนอกกินข้าวนอกนอกเฮือนได้มั้ย
เพื่อนเหงื่อกันนะ
เอาพามันมานี่เหรอพ่อ
โอ้บรรยากาศ
อ่ะปีน
กันมันกินข้าวแล้วมันนี่นะ กินแต่ผ่านมันก็เหมือนกินแต่ปลา
โอ้ย ตำบักทั่วก่อน
มีหน่อยกินตำบักทั่ว
กินไปย่ำไรมา ขอแล้ว
เด้อพี่น้อง คือการต้องกินยำก่อนอันตำบักทั่วกับปิ่งเขียนเอาไว้กินน้ำดัง อืม
เป็นอะไร
แซ่บ
เสียบอยู่บ่
พี่มือเป็นยังไงบ่เคยตกเนาะ คือเก่า แซ่บคือเก่า
เสียบบ่ไอ้บ่ปาน
แซ่บ ปานกินเขียดสายหลางต้องกินเขียดได้
อ๋อ บ่ปานอยากกินหิวข้าวบ่จักบ่ปานน่ะพี่น้องเอ้ย อื้อหือ
ไม่บอกหา
เอาเลย
ยกมาปลานี่ในขาวเด้อ
อือฮะ
อืมบ่ปานหิวข้าวพี่น้องจักไปใส่มาไปเตะบ้านมา
สองบ้า
เออ
เด้อเด้อเด้อ
อ่ะ
อืม
โอ้จนล้นปาก
อืม
เหลือปากเหลือปากอืม
อืม
อืม
ตำบักทั่ว
มันนี่กินแต่เว้นแน่เพราะละเมิดอยู่พอดีสลัวสลัวซำนี่พอดี อากาศคือดีนี่แท้ปะแจ่มแท้ปะ
อืม พักก่อน
อืม
อืมหอมหิวขอแห้ง
อืม
หมอปานหิวข้าวบ่
อืม
เด้อตำบักทั่วปิ้งเขียดเลย
มันมีหมักหมักแตงนะ
อืม อืม
อืม
อืม แซ่บแซ่บ
ใช่ปะ ฮะ ใช่ปะ
สุดยอดสุดยอด
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินบ่ปากบ่ตีนได้จังหวะ
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
ตำตัว
มากินน้ำกันเยอะ
หาตัวหนามดีเสียแล้วเยอะ ผมบาง
บ่คมมันบีดอกเกลียกับไม้บ่แห้งอ่ะ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวเต็มมือเลย ไปเหรออืม
อืม
อืม
เอฟ ซี บ่เห็นหน้ามื้อหน้าเพิ่นสิให้เฮ็ดเมนูหยังกินเจ้าน่ะ
ของพ่อใหญ่โอต้องของปลาเนาะ ของปลาของดง
เราจะมี เห็ดลาบสด ลาบสดปลาแต่ยังมันไปเงินอยู่
เฮ็ดลาบสดบ่
เห็ดลาบสด
พอลาบบ่พอลาบแบบห่อนั่นเด้แม่อยากแม่อยากแบบนั้น แบบเฮ็ดแบบห่อเฮ็ดเฮ็ดน้ำน้ำเฮ็ดห่อต่างหากนะแซ่บแบบนั้นน่ะ
เออนั่นแหละก็คล้ายๆกัน
แม่อยากตอนอยู่พุ่นน่ะแม่ใบเตยมันเฮ็ดแซ่บแซ่บ ลาบสด
อันนั้นเขาเรียกซอยจำ
ซอยอันนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
เนาะ
จำ
ซอยอันนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
เนาะเหมือนเมนูเนาะ
แบบหัวของบ่ฐานเบิดก่อนจังมาบ่พวกเอ้ย
เด้
เยอะอะ
อืม
ว่าพวงหมู่หากะมาพี่น้อง
มากับฮูจัก
อันเด้หากะฮู้จัก จักไปหาหล่าเพียงมาหาผูกงัวผูกควาย
ย่
กูยัง
บ่
ก็คุณอยู่เนาะ
นางรถเสือว่ะ
ไปหาผูกงัวผูกควายมาพ่อใหญ่พวงน่ะ
อืม
บ่าวพวงสายหล่าอืม
ต้องสวยครับสวยเลย
ป้าตัวหยามเป็น ดีเสียแจ้งกับคนแบบ
เออว่ะ
โย เขียดเบิดแหละ สิได้ไปหาเด้อเสาร์อาทิตย์นี่เด้อ พายันพาสาวอ่อนไปหาเขียดก่อนเด้อว่าเพิ่นสิมานอยู่บ่
ลองเป็นสาระดู
<laughs> ลองดูลองดู
สิบ่หายบ่
สาวมหาลัย
<laughs> เกียเกียสิแลน
มหาลัยเทคนิค แซ่บบ่กินบ่ปากบ่ติ่งอีตาโอ
โอ้มาแห้งมหาลัยแห้งกระแตกกว่านี้
อืม สาวมหาลัยสิมานอยู่บ่ขุดเขียด แซ่บบ่บ่พวง
โทษว่า
แซ่บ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 
มาลุงพอมา
อ้าวรู้ป่ะ
รู้มือซะหน่อย
มาแบบลุง ไปแล้วนะพุ่น
อันนี้ได้แซ่อยู่ว่าก็บ่พาพอดี
เออนั่นก็แซ่บแห้งแซ่บคักแล้วสาวอิงน่ะ
ผมก็มุกขมุมอยู่ผู้เดียว
น้อง คือเหลือแต่หัวบัว
อืม
หัวหอมใหญ่
กินไหมฮะอันนี้
อืมทานางบนนางใส่
เพราะว่าเนี่ยนะมันจังแซ่บมันจังผิวดีจังหนาเนียนเนียน
มันคำเลยเนาะพี่น้องนะ มือตื้อๆละ
ทำน่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องกินข้าวแรงกับครอบครัวคือเก่า เหมือนเก่าเหมือนเดิมคือเก่า คลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเอาในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเอาในเด้อพี่น้อง บาย